หนึ่งสองสาม
วิทยาศาสตร์ส่งเสริมความคิด
พัฒนาชีวิต
และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่าน พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนพรหมพิรามวิทยา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา
พิษณุโลกอุตรดิตถ์ สวัสดีครับ ผมชื่อกีฮุน เป็นผู้ควบคุมกฎในเกมแห่งนี้
ทาดา ฉันชื่อโซซังแวร์เป็นผู้เล่นหมายเลข 112 ที่สวยที่สุดในเกมนี้
โอเค งั้นฉันชื่อฮวังจู หรือเจจู เจที่ต้องตามล่าและกำจัดผู้ที่ตกรอบในเกมนี้ <laughs> งั้นช่วงเวลาจบจากนี้ ขอเชิญทุกคนเข้าสู่ Squid Game Show ของเราได้เลยค่ะ
มาเริ่มที่ด่านแรกเลยนะครับ ด่านที่มีชื่อว่าอยู่ไหนนะ หาฉันให้เจอซี่ อันดับแรกลองทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นพื้นที่มืดสนิทเสียก่อน
มืดมากเลยนะคะเนี่ย
เอ๊ะ รูปปลาดาวมาอยู่ตรงนี้ได้ไงคะเนี่ย
ไหน เจ๊ขอด้วยคนสิ
นี่เลย
เอ๊ะ ทำไมรูปปลาดาวเริ่มจางหายไปแล้วล่ะคะทุกคน
ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่เลย
อันดับแรกเราต้องทำพื้นที่ให้กลับมาสว่างเหมือนเดิมเสียก่อน
อุ้ยสว่างแล้ว
ทุกคนมาลองเดากันดูดีกว่าว่ากล่องทั้งสองใบนี้ใบไหนมีความลับที่ผมซ่อนไว้อยู่
งั้นเจ๊ขอจองไว้ได้นะคะ
งั้นอีกกล่องผมขอเชิญผู้กล้าใจเด็ดขึ้นมาร่วมไขปริศนากับเรานะคะ
เชิญเลยค่ะ
ผู้กล้าชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
พรหมพิรามวิทยา
ขอเชิญผู้กล้าด้านนี้เลยครับ และผมจะให้เจจูเป็นผู้ร่วมไขปริศนาพร้อมกับน้องแพรนะครับ ทั้งสองคนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วรับไฟฉายได้เลยครับ ก่อนอื่นลองทำให้พื้นที่นี้กลับมามืดอีกครั้ง
มืดมากๆเลยค่ะทุกคน
ว้าวว้าวว้าวมืดมากๆเลยนะครับเนี่ยทั้งสองท่านพร้อมไหมครับที่จะร่วมไขปริศนากับเรา
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วท่านผู้ชมจับตาดูดีเลยนะครับ 3 2 1
ส่องเลยค่ะ ว้าว รูปภาพของเจจูเริ่มส่องแสงแล้วนะคะทุกคน
ว้าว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 จริงด้วย อันดับแรกผมขอทำพื้นที่ให้กลับมาสว่างอีกครั้งสักก่อน ขอบคุณคุณแพรมากๆเลยนะครับ และขอเสียงตบมือให้คุณแพรด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เอ๊ะแล้วทำไมของท่านผู้กล้าถึงไม่มีสีล่ะคะ
และนี่คือความลับของด่านนี้ ผมผู้ควบคุมกฎในเกมแห่งนี้จะมาอธิบายให้ฟัง ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือปรากฏการณ์โฟโตโครมิซึมซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับได้ระหว่างสารเคมี2รูปแบบ แต่ละรูปแบบจะมีสเปกตรัมการดูดกลืนแสงที่แตกต่างกัน หากรูปแบบ A มีการดูดกลืนแสง ไม่ต่ำกว่า 400 นาโนเมตรจะทำให้เรามองไม่เห็นสี เนื่องจากไม่อยู่ในช่วงความยาวคลื่นที่ตาเราสามารถมองเห็นได้นั่นเอง แต่ถ้าหากเราใช้ไฟฉาย UV ในการส่องเพื่อกระตุ้นโครงสร้างทำให้โครงสร้างเสถียรน้อยลงทำให้เกิดเป็นสีหรือรูปแบบใหม่ขึ้นมา ซึ่งจะดูดกลืนแสงสีบางส่วนไว้และสะท้อนแสงสีที่เหลือกลับเข้าหาดวงตาเราทำให้เรามองเห็นเป็นสีแบบนี้นั่นเอง
ว้าว สุดยอดมากเลยค่ะ แล้วถ้าไม่มี UV มากระตุ้น ระดับพลังงานก็จะลดลงและเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบ A ที่มองเห็นเช่นเดิมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะครับ
เอ๊ะ แล้วทำไมภาพของท่านผู้กล้าจึงไม่เกิดสีล่ะคะ
เพราะเราไม่ได้ทาสารโฟโตโครมิกไปยังภาพของท่านผู้กล้ายังไงล่ะ
แล้วสารโฟโตโครมิกสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างอะคะเนี่ย
ก็ยกตัวอย่างเช่นนำมาเป็นฟิล์มติดรถยนต์หรือว่าแว่นตากันแดดที่เลนส์ทำมาจากสารโฟโตโครมิก ซึ่งถ้าเจอแสงจะเกิดความเข้มข้นสูง แต่ถ้าหากไม่มี UV ก็จะกลับเลนส์ก็จะกลับมาใสเหมือนเดิมนั่นเอง
ว้าว
ว้าว
เพราะวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องมหัศจรรย์
งั้นมาต่อที่ด่านต่อไปกันเลยนะคะ ด่านนี้มีชื่อว่ามายามหัศจรรย์ด่านที่จะพาทุกคนเข้าสู่ความสับสนอย่างที่ไม่มีที่สุดเลยค่ะ ว้าวผลแอปเปิลเต็มไปหมดเลย
ว้าว สีสันน่ากินจริงๆเลยล่ะคะเนี่ย แต่ปกติผลของแอปเปิลก็จะเป็นสีเขียว แล้วมันจะมีสีสันแบบนั้นจริงๆเหรอคะท่านผู้ชม
งั้นเราขอเชิญทุกคนมาลองเดาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าในกล่องที่เจียใส่ผลแอปเปิลแต่ละกล่องลงไปนั้น จะเป็นสีอะไร ต่อจากนี้ขอเชิญท่านผู้ชมขึ้นมาไขความลับไปกับเราเลยค่ะ
เชิญเลย
สองท่านค่ะ
ท่านผู้กล้าขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ
ท่านผู้กล้าท่านแรกชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรค่ะ
ท่านที่สองนะคะจ๋าค่ะ งั้นขอเชิญท่านผู้กล้ามานั่งประจำที่เก้าอี้ได้เลยค่ะ
แต่ก่อนอื่นเราจะทำให้พื้นที่นี้มืดซะก่อนนะคะ
งั้นขอเชิญท่านผู้กล้ามาลองสังเกตกันเลยค่ะ แพรสังเกต
กล่องที่ 1 และ 2 ส่วนจ๋าสังเกตกล่องที่ 3 และ 4 นะครับ ทั้งสองคนพร้อมไหมครับ
ไหมคะ
ถ้าพร้อมแล้วผมขอฉายแสงสีแดงนะครับทั้งสองท่านพร้อมไหมครับ เราจะเริ่มจากท่านแพรก่อนนะครับ 3 2 1
5 4 3 2 1
ปิดครับ ต่อไปเราจะไปกันที่กล่องของคุณจ๋านะครับ นับ 3 2 1
5 4 3 2 1 ปิดค่ะ และต่อไปนี้เราจะลองเปลี่ยนสีไฟเป็นสีอื่นนะคะ โอมเพียง
ว้าวว้าวว้าวเป็นสีน้ำเงินแล้ว
เราจะให้สังเกตเช่นเดิมทุกทีนะคะ5วินาทีค่ะ
3 2 1
5 4 3 2 1 ปิดค่ะ
ต่อไปเป็นของคุณจ๋าเหมือนเดิมนะครับ 3 2 1
5 4 3 2 1 ปิดค่ะ และต่อไปเราจะขอให้ท่านผู้กล้ามาทายผลกันนะคะ
อันดับแรกเราต้องทำให้พื้นที่เป็นพื้นที่สว่างซะก่อน
มา ค่ะ ให้ผู้กล้ามาทายกัน
ต่อไปเราจะให้ท่านผู้กล้ามาทายผลในกล่องข้างในว่าผู้กล้าเห็นเป็นสีอะไร
นี่ค่ะ
เลือกได้เลยนะครับ เลือกแล้วปักลงด้านบนได้เลยครับ ปักได้เลยนะครับ แล้วเราจะมาเฉลยกล่องในกล่องกัน อันดับแรกขอขอบคุณผู้กล้าทั้งสองคนมากนะครับ ขอเสียงตบมือให้ผู้กล้าทั้งสองด้วยครับ
ต่อไปเราจะมาเฉลยสีผลของแอปเปิลกันนะคะ ว่าท่านผู้กล้าถูกคนละกี่ลูกค่ะ
3 2 1เฉลยครับ
ว้าว เก่งกันมากเลยนะคะ ถูกกันคนละหนึ่งลูกเลยค่ะ
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าทำไมด่านนี้เมื่อเราฉายแสงสีที่ต่างกันจะทำให้เรามองเห็นผลแอปเปิลเปลี่ยนไปจากเดิมงั้นเจ๊จะมาเปิดเผยให้คนฟังเองค่ะเพราะนี่คือดินแดนแห่งวิทยาศาสตร์การที่เป็นเช่นนี้สามารถอธิบายได้โดย ใช้ความรู้เรื่องของการดูดกลืนแสงของวัตถุ โดยแสงขาวประกอบไปด้วยสเปกตรัมแสงสี คือม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ซึ่งการที่เรามองเห็นสีต่างของวัตถุนั้น เกิดจากวัตถุดูดกลืนแสงบางสีและสะท้อนแสงบางสีที่เหลือจากการดูดกลืนทำให้เรามองเห็นวัตถุเป็นสีเดียวกันกับแสงที่สะท้อนเข้าสู่ตาเรานั่นเองค่ะ ดังเช่น เมื่อแสงขาวตกกระทบไปยังผลสีแดง ก็จะดูดกลืนแสงทุกสียกเว้นสีแดง และสะท้อนสีแดงเข้าสู่ตาเราจึงทำให้เรามองเห็นผลแอปเปิลเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ
ว้าว แล้วทำไมเมื่อเราฉายแสงสีแดงไปยังลูกแอปเปิลสีเหลือง เราจึงเห็นเป็นสีดำล่ะครับ
เพราะว่าเมื่อเราฉายแสงสีแดงไปที่สีเหลือง สีเหลืองก็จะดูดกลืนแอปเปิลและไม่มีแสงสะท้อนออกมาจึงทำให้เรามองเห็นเป็นสีดำนั่นเองค่ะ
เอ๊ะ แล้วทำไมเมื่อเราฉายแสงสีเหลือง เอ๊ะ แล้วทำไมเมื่อเราฉายแสงสีแดง จึงกลายเป็นผลสีเหลือง แต่ไม่เห็นผลสีดำล่ะคะ
เพราะว่าสีเหลืองเป็นสีปฐมภูมิที่ผสมระหว่างสีเขียวกับสีแดงเข้าด้วยกัน เมื่อเราฉายสีแดงไปยังลูกผลสีเหลืองจะทำให้สีแดงสะท้อนกลับเข้าหาดวงตาเราทำให้เราเห็นผลสีแดงไม่ใช่สีดำนั่นเอง
ว้าว
ว้าวพอแล้วสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้างล่ะ
ก็เช่น จัดเวทีคอนเสิร์ต และเวทีหมอลำ และยังจัดแสงไฟเพื่อแสดงโชว์สินค้า เพื่อให้มีความน่าดึงดูดนั่นเองค่ะ
ว้าวว้าวว้าวเพราะวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องมหัศจรรย์
แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะ ต่อไปเรามาเตรียมตัวให้พร้อมกับบททดสอบที่มีชื่อว่าชีเสิร์ฟน้ำนั่นเองค่ะ
ว้าวจะผ่านด่านได้ไหมคะเนี่ย
ถ้าอยากผ่านด่านนี้ไปได้นะคะ เราต้องแสดงการเสิร์ฟน้ำที่ไม่ธรรมดาค่ะ
หางงไปหมดแล้วเนี่ย
ต่อไปนะคะ เจ๊จะมาแกว่งน้ำให้ดูค่ะ
ว้าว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 ว่าแต่ทำไมน้ำถึงไม่หกลงมาจากแก้วและแก้วถึงไม่หล่นลงมาอีกด้วย
ที่น้ำไม่หกลงมานะคะ ก็เป็นแรงสู่ศูนย์กลางที่กระทำต่อน้ำในทุกๆโมเลกุลทำให้น้ำไปกองกันอยู่ที่ก้นแก้วน้ำจึงไม่หกลงมาไงล่ะคะ
หา
แรงสู่ศูนย์กลางคืออะไร
แรงสู่ศูนย์กลางนะคะ ก็คือแรงที่กระทำ แรงสู่ศูนย์กลางนะคะ ก็คือแรงที่กระทำต่อวัตถุที่มีการเคลื่อนที่เป็นวงกลม โดยมีทิศทางการพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของการเคลื่อนที่แบบนั้นๆเสมอค่ะ
แล้วแรงสู่ศูนย์กลางเนี่ยมีประโยชน์ยังไงล่ะคะ
ก็มีประโยชน์นำไปใช้เครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องเล่นในชีวิตประจำวันค่ะ
แล้วแรงสู่ศูนย์กลางเนี่ยมีข้อเสียบ้างไหม
ก็มีเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นรถเสียหลักหรือว่ารถแหกโค้ง หรือว่ารถเลี้ยวโค้งด้วยความเร็วสูงนะคะ บางทีถนนลื่นค่ะ ถนนลื่นเกิดจากฝนตกน้ำมันหกนะคะทำให้แรงเสียดทานซึ่งทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลาง จะไม่เพียงพอที่จะยึดรถไว้กับบนพื้นผิวถนนทำให้ถนนถลายหรือว่าพลิกคว่ำได้ค่ะ และนี่คือสาเหตุของอุบัติเหตุบนท้องถนนในหลาย ๆ ครั้งเลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าวมีทั้งข้อดีข้อเสียและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย
ว้าว ข้อดีและข้อเสียเลยนะคะ
เพราะวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องมหัศจรรย์
เพราะวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องมหัศจรรย์
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Squid Game งั้นพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย